และในลำดับต่อไปขอเชิญพบกับปฏิบัติการลูกผู้ชาย ทูตนรก บทประพันธ์ของพนมเทียน ตอนธรณีแดเดือด บทที่ 61 ปริศนา SC ณ บัดนี้ ขอเชิญครับ หัวหน้าหน่วยจารกรรมองค์การสืบราชการลับได้รับความตื่นเต้นและปลื้มปิติจนแสดงออกนอกหน้าเมื่อได้รับรายงานผลการปฏิบัติงานติดต่อกันตลอด 48 ชั่วโมงของฤทธีนฤบาลพร้อมทั้งหลักฐานหลายอย่างอันแสดงถึงการสืบสวนคืบหน้าอย่างลิ้วรถมันเกือบจะทำให้เขาคิดว่านี่เป็นผลงานชนิดปาฏิหาริย์ของยอดสหายของเขาทีเดียว คมสรคุปยอมรับว่าเขาได้พยายามติดตามการเคลื่อนไหวของฤทธีอยู่ทุกระยะแต่ก็ไม่อาจตามทันได้เสมอไป ทั้งในด้านการแกะรอยดุจเงาตามตัวและทั้งในด้านความคิด หลายครั้งหลายหนเขาต้องยืนงงและอับจนต่อปัญญาวินิจฉัยเหตุการณ์ไม่ถูกว่าแผนการของฤทธีมุ่งไปทางไหนและเพื่ออะไร มันสับสนอลหม่านรวดเร็วฉับพลันเกินคาด อย่างไรก็ดีในกรณีเกิดการตายขึ้นอย่างยับเยินยังสถานที่ต่างๆอันสหายของเขาได้กระทำขึ้นแม้เขาจะยังไม่ได้ร่องรอยใดๆเลยและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยู่ในความมืดมนสับสนแต่ทางจารกรรมก็ย่อมตระหนักดีว่านั่นเป็นการผลาญเหล่าร้ายของฤทธีผู้อยู่ในฐานะจารชนที่ได้รับมอบหมายงานใหญ่ไปจัดว่าเป็นการกวนบ่อนของเหล่าทูตร้ายเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและนักสืบรุดเข้าถึงในทุกครั้งพร้อมทั้งได้หลักฐานเพิ่มเติมคืบหน้าเป็นที่พึงพอใจทุกครั้งไป เมื่อต่างฝ่ายต่างประมวลเหตุการณ์ที่ได้กระทำไปแล้วนำมาประสานรอยกันความจริงคืบหน้าที่เปิดเผยออกไปก็ได้ความว่า คืนนั้นภายหลังจากที่ได้รับเรื่องร้ายของสุบินเบนมหมุดจากฤทธีแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำได้รุดออกสกัดเหล่าร้ายยังจุดหมายสำคัญสำคัญต่างๆแต่ปราศจากผลไม่มีร่องรอยของสุบินผู้ถูกฆ่าตัวไปค้นพบได้เลยและเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำสถานีในท้องที่สำเรรวมกับกองปราบได้รุดเข้าถึงบ้านอันเป็นสถานที่เกิดเหตุของสุบินนอกจากร่องรอยของความวิบัติดังได้รับรายงานจากฤทธีแล้วนักสืบสองคนของคมยังถูกค้นพบว่า นอนเป็นศพเงียบเชียบอยู่ในคูน้ำหน้าบ้านตรงตามคาดคะเนของฤทธีทุกประการ เกี่ยวกับกรณีของสุบินทั้งสองได้โต้ตอบกันอย่างเคร่งเครียดถึงสาเหตุสิ่งแวดล้อมและผลอันจะเกิดตามมาซึ่งก็ได้ปรากฏร่องรอยแห่งความยุ่งยากขึ้นแล้ว ภายหลังจากที่ข่าวนี้ได้กระจายออกไปในหน้ากระดาษของหนังสือพิมพ์ที่วางตลาดในบ่ายของวันนี้ หลายฉบับที่ทางสืบราชการลับได้คะเนไว้ก่อนแล้วว่าอยู่ในอานัตของทูตร้ายได้ประโคมขึ้นอย่างรุนแรงทั้งหน้าข่าวและบทวิจารณ์แสดงให้เห็นชัดว่าได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าที่จะสร้างความปั่นป่วนอลเวงให้แก่ตำรวจและเน้นย้ำในผลเก่าได้กำเริบขึ้นจนถึงขีดสุด เรากำลังรอฟังการเคลื่อนไหวและก็ปฏิกิริยาต่างๆของราษฎรในจังหวัดภายหลังจากข่าวนี้ได้แพร่ไปถึง หัวหน้าหน่วยจารกรรมกล่าวอย่างวิตก ช่วยไม่ได้จริงๆไอ้วายร้ายโจมตีในจุดอ่อนของเราซ้ำและก็ครั้งนี้ดูเหมือนจะหนักที่สุดการแถลงข่าวของกรมตำรวจหรือกรมมหาดไทยก็เห็นจะได้ผลน้อยเต็มทีตราบใดก็ตามที่ยังไม่สามารถจะเปิดเผยออกมาให้ทุกคนที่เฝ้าดูอยู่ได้เห็นชัดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากสุบินซึ่งแท้จริงเป็นผลจากการกระทำของมหาวายร้าย คมเผยให้เขาทราบว่ามาเรียมเดอคาโลก็ดีหรือกนกวลีอับดุลวงศ์ก็ดีเป็นบุคคลที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแสวงหาความจริงสำหรับมาเรียมในฐานะที่หล่อนเป็นคนสุดท้ายซึ่งพบกับสุบินก่อนเหตุร้ายจะเกิดขึ้นส่วนกนกวลีในฐานะคู่มั่นใกล้ชิดสองหญิงให้การไปคนละสภาพซึ่งก็ไม่ได้ให้สายตาของเจ้าหน้าที่สว่างเพิ่มเติมขึ้นแต่ประการใด มาเรียมอ้างว่าชั่วโมงสุดท้ายหล่อนได้อยู่กับเขาจริงและหลังจากนั้นแล้วหล่อนแยกไปงานราตรีสโมสรของสภาการภาพยนตร์แห่งประเทศไทยซึ่งมีพยานยืนยันชัดอยู่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสุบินเบื้องหลังเป็นความสลดสังเวชและตกใจสำหรับหล่อนอย่างมากมายแต่ธุระอะไรจะต้องมาเกณฑ์ให้หล่อนรู้เห็นของสภาพที่เกิดด้วย ส่วนกนกวลีก็ให้ปากคำตามสภาพของการเป็นคู่มั่นเพียงคนเดียวซึ่งไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุและคาดไม่ถึงว่าเหตุร้ายจะอุบัติขึ้นภายในคืนนั้น ในความรู้สึกของสารวัตรสอบสวนอยากจะได้มาเรียมไว้ในข่ายผู้ต้องสงสัยแต่หลักฐานไม่มีพอที่จะกักกันตัวหล่อนไว้ได้นานเกินกว่าการสอบสวนเคร่งเครียด2 ชั่วโมงติดต่อกันแต่กนกวลีนั้นถูกเชิญมาในฐานะขอให้แสดงปากคำเพื่อช่วยเหลือการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ซึ่งหล่อนก็ให้ในสิ่งที่เท่าที่จะให้ได้นอกจากนั้นก็ยังแสดงให้เห็นว่าตำรวจไม่ควรจะทำเสียเวลาอันมีค่าของหล่อนนัก หล่อนพูดถึงฉันบ้างหรือเปล่าเขาถามเปล่าเลย นี่เป็นเรื่องที่ประหลาดและก็น่าคิด ฤทธีพึมพำ หมายความว่ายังไง อีกฝ่ายย้อนถามมาโดยเร็วอย่างสะกิดใจหล่อนน่าจะบอกให้ตำรวจที่ทำการสอบสวนหล่อนรู้บ้างว่าฉันเป็นผู้ไปพบหล่อนสนทนากับหล่อนเกี่ยวกับเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับสุบินเพราะจะว่าหล่อนเกิดศรัทธาในตัวฉันตั้งใจจะช่วยปกปิดไว้ไม่ให้ตำรวจทราบก็ไม่เชิงเพราะฉันรู้ว่าหล่อนไม่ได้ศรัทธาหรือว่าแคร์อะไรฉันเลยและสิ่งที่หล่อนเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสุบินหล่อนก็ไม่ได้เล่าให้เจ้าหน้าที่สอบสวนฟังดูคล้ายไม่อยากจะสนใจหรือให้ความร่วมมืออะไรกับเจ้าหน้าที่เลย จอมนักสืบคราง ผู้ที่จะวินิจฉัยอะไรได้ใกล้เคียงที่สุดก็คือแกนั่นแหละฤทธีเพราะแกรู้เห็นใกล้ชิดกับทุกสิ่งมาโดยตลอดตำรวจทำหน้าที่สอบสวนหมอกนกวลี ไม่ได้มีความแคลงใจอะไรในตัวหล่อนมากไปกว่าจะรู้สึกว่าหมอกนกวลีเป็นคนเอางานเอาการและก็เคร่งเครียดเกินไปออกจะไว้ตัวอยู่มากด้วยเพราะเมื่อเขาคาดคั้นซักถามอะไรหล่อนนอกเรื่องไปบ้างก็จะถูกย้อนและสั่งสอนเสียซ้ำไปหล่อนเป็นคนชั้นอาจารย์ความรู้และโดยหน้าที่ฐานะสูงและก็เข้าใจตนเองได้ดีว่าหล่อนไม่ได้ตกอยู่ในฐานะผู้ต้องหาเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนจะซักถามอะไรหล่อนก็ต้องระมัดระวังตัวเองอยู่มากเหมือนกันในตำรวจชั้นพันโทเป็นผู้สอบสวนหล่อนและในนั่นน่ะลงได้ทำการสอบสวนทำสำนวนฟ้องใครแล้วเป็นต้องติดตารางทุกคนไปแต่อีตอนคุยกับหมอกนกวลีเนี่ยบอกว่าไม่สนุกเลยพนักงานสอบสวนพยายามจะต้อนหล่อนแต่แล้วกลับถูกหล่อนต้อนเอาอย่างไม่เป็นท่า โอ้พนักงานสอบสวนเองก็โดนเขาบ้างเหมือนกันเหรอฤทธีว่าขณะที่หัวเราะฮือๆเมื่อระลึกถึงการเผชิญในระหว่างเขากับกนกวลีอับดุลวงศ์ บอกฉันตามตรงสิแกสงสัยอะไรหมอกนกวลีเกี่ยวกับคดีสุบิน ไม่ถึงกับเช่นนั้นหรอกแต่มันเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆรู้สึกว่ากนกวลีจะเป็นคนลึกลับเกินคาดหล่อนอำพรางอะไรต่ออะไรไว้หลายสิ่งดูจะมีลับลมคมในยังไงพิกลบางทีอาจจะเป็นเพราะประสาทของฉันมาระแวงเกินไปก็ได้ แต่ฉันอัศจรรย์ใจในหล่อนอยู่ประการเดียว อะไรแกค้นอะไรได้จากหล่อนอีกเหรอเปล่าหรอกนอกจากอย่างเดียวเท่านั้น หัวหน้าหน่วยจารกรรมจ้องสบตาเขาแน่วแน่ขณะที่แผ่วเสียงลง รูปร่างหน้าตาของหล่อนเกือบจะเป็นคนคนเดียวกันกับปรีดาฮันนำอีกครั้งหนึ่งที่แกควรจะชี้ขาดลงมาเสียเดี๋ยวนี้ใช่หล่อนหรือเปล่าปรีดาฮันนำคนนั้นน่ะ คมโครงศีรษะช้าๆยกมือขึ้นบีบสันจมูกแล้วโบกมือลง ไม่ใช่อย่าติดใจไปเลยคนละคนกันแน่นอน ฤทธีนฤบาลก้มลงตรวจภาพถ่ายจอมจารสตรีปรีดะฮันนำอย่างถี่ถ้วนอีกครั้งแล้วก็เงยหน้าขึ้นเอาละไม่ใช่คนเดียวกันแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคู่ฝาแฝดหรือมิฉะนั้นก็พี่น้องญาติในเครือเดียวที่ใกล้ชิดกันพอจะเป็นไปได้บ้างไหม จอมนักสืบใช้ความใคร่ครวญอยู่นาน ก็อาจจะเป็นไปได้เข้าเขาทีเดียวปรีดาฮันนำเป็นคนเผ่ามาลัยกนกวลีก็เป็นเผ่ามาลัยเหมือนกันและก็น่าจะเชื่อเช่นนั้นด้วยมันเป็นสมมติฐานที่วางอยู่บนเหตุผลพอสมควรเลยทีเดียว สมมติต่อไปว่าการคาดหมายของเราถูกต้องกนกวลีเป็นน้องสาวของปรีดาฮันนำแล้วทีนี้แกลองคิดต่อไปสิว่ากนกวลีจะเป็นคนประเภทไหนมีงานแท้จริงอะไรอยู่ในประเทศไทยในขณะที่งานใต้ดินหลายฝ่ายกำลังบุกบั่นเข้ามาที่นี่ คำพูดของฤทธีนฤบาลทำให้ดวงตาของหัวหน้าหน่วยจารกรรมสว่างโพลงขึ้น ฤทธีฉันน่าจะต้องกล่าวคำขอบใจต่อเจ้าโรคประสาทของแกซะแล้วสิมันช่วยแกเป็นนักค้นหาร่องรอยได้อย่างวิเศษทีเดียวฉันไม่มีปัญญาจะเฉลียวคิดไปได้ไกลเพียงนั้น ถ้าหากแกไม่สะกิดขึ้น ในท่ามกลางความมืดรอบด้านเราพยายามคลำทางกันไปเรื่อยๆตามแต่จะค้นหาได้มันอาจจะเป็นทางที่ผิดก็ได้ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ลองคลำดูและอะไรก็ไม่ร้ายเท่ากับคลำในแบบส่งเดชไม่มีหลักฐานซะเลยเพราะมันอาจจะตกเหวหรือไม่ก็หลงเตลิดเปิดเปิงกันไปใหญ่ไอ้เพื่อนแก้วเอ้ยแกทำให้ฉันภาคภูมิใจเหลือเกินว่ะพับผ่าสิ แปลนสีเขียวและแผน SC ที่เขาได้ร่องรอยจากโต๊ะสั่งงานของนายบรรทูลกลายเป็นปัญหาสำคัญของหน่วยจารกรรมที่จะต้องขบคิดหามูลฐานและกุญแจสำคัญของหน่วยไปสู่ความคลี่คลาย ครั้นแล้วก็ถูกยื่นต่อไปยังเจ้าสังกัดชั้นสูงสุดผู้เชี่ยวชาญในการแปลรหัสต่างๆได้พยายามค้นคว้าหาคำเฉลยตามรหัสที่ปรากฏอยู่อย่างคร่ำเคร่งแต่เขาเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบอะไรออกมาได้การพิสูจน์ค้นหาได้กระทำกันทุกด้าน หากความมืดและปริศนาอันตีไม่แตกก็ยังเป็นเงาปกคลุมอยู่ แผนสีเขียวและก็แผน SC ต้นฉบับเดิมของมันถูกถ่ายทอดแยกออกมาหลายสำเนาและก็ถูกขยายขึ้นจากเดิมหลายสิบเท่าส่วนหนึ่งของสำนวนเหล่านั้น ถูกส่งคืนมาให้ฤทธีนฤบาลตามความต้องการของเขา แกคนเดียวเท่านั้นแหละที่จะเป็นผู้หาทางเฉลยสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในแปลนสีเขียวและก็คำว่า SC ออกมาให้ได้ คมสรคุปพูดกับเขา ครั้นแล้วสิ่งสุดท้ายอันทำความงงงันตื่นเต้นให้แก่หัวหน้าหน่วยจารกรรมก็คือบันทึกอันกระรุ่งกระริ่งเพราะไฟกินของสุบินเบนมหมุดซึ่งเขียนไว้ก่อนที่เขาจะถูกฆ่าตัวเพียงครู่เดียวฤทธีเปิดเผยให้คมทราบอย่างไม่เป็นทางการ ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของแกจะบอกฉันบ้างละว่าไอ้ที่สุบินพูดว่ามรดกของจางซูเหลียงน่ะคืออะไร มรดกจางซูเหลียงแผน SC คือมรดกของจางซูเหลียง คมพึมพำออกมาอย่างตื่นตะลึงอะไรกันนี่เราไม่คิดฝันมาก่อนเลยว่าจะแว่วนามของจอมโจรผู้นั้นขึ้นมาอีกในเงาร้ายที่เกิดขึ้นคราวนี้มันคืออะไรกันและก็เกี่ยวพันกันยังไง ฤทธีได้รับเอกสารทั้งสิ้นสูงเกือบ1 วาซึ่งเป็นบันทึกและหลักฐานในงานปราบปรามอ้างยี่คณะเล็บครุฑในอดีตซึ่งคมสรคุปรวบรวมไว้อย่างละเอียดโดยไม่มีการตกหล่น จากแขนงของการสืบสวนสอบสวนและปราบปรามของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ทำร่วมกันในครั้งนั้น ถึงเวลาแล้วที่แกจะต้องปรึกษาเรื่องเก่าเสียให้ละเอียดแล้วบางทีแกอาจจะนึกออกบ้างว่าจางซูเหลียงมีมรดกอะไรเหลืออยู่ไว้แต่สำหรับฉันมืดเหมือนอยู่ในเหวถ้าไม่ใช่เพราะแกปล่อยให้ไอ้วายร้ายลากคอสุบินไปซะก่อนพร้อมทั้งเผาบันทึกส่วนตัวของเขาที่มีมาถึงแกฉบับนั้นเสียละก็ป่านนี้เราอาจจะเห็นประตูชัยบ้างแล้ว3 วัน 4 คืนฤทธีนฤบาลเก็บตัวอยู่ในส่วนอันลึกล้ำของกรมสืบราชการลับ พักฟื้นจากการสะบักสะบอมจนแทบโงหัวไม่ขึ้น ในขณะเดียวกันนอนคลุกอยู่กับกองเอกสารเหล่านั้นร่างกายได้รับการพักผ่อนก็จริงแต่สมองต้องทำงานอย่างหนัก ข่าวคราวเบื้องนอกเขาคอยจับจากลิ้มเท่านั้น เอกสารแต่ละชิ้นผ่านสายตาเขาไปเป็นลำดับอย่างไม่มีการตกหล่นจนกระทั่งหมดสิ้น คมสรคุปไม่ได้เข้ามารบกวนสมาธิใดๆของเขาเลยนอกจากจะขอเข้าพบปะในตอนกลางวันครั้งหนึ่งและกลางคืนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ความอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานสืบสวนและเคล็ดลับเกี่ยวกับสมาคมเล็บครุฑในอดีตซึ่งตนเองเป็นผู้กระทำอย่างใกล้ชิดที่สุดเป็นการช่วยให้เกิดข้อคิดต่างๆแก่กัน อะไรคือมรดกจางซูเหลียง อะไรคือความหมายของอักษร S และ C ซึ่งแน่นอนที่สุดมันย่อมาจากอะไรสักอย่างหนึ่งและเจ้าสิ่งอันเป็นที่มาของ S และ C นี้ คือสิ่งที่สุบินเบนมาหมุดกล่าวว่าเป็นผลสืบเนื่องมาจากมรดกของจอมโจรผิวเหลืองผู้เคยเขย่าโลกซีกเอเชียอาคเนย์มาแล้วในอดีต กลายเป็นโครงการใหญ่ขององค์การใต้ดินทูตนรกในขณะนี้ อีกครั้งหนึ่งโฉมหน้าของขุนทัพแมนจูเรียปรากฏเด่นขึ้นในจินตนาการของเขาอัจฉริยะบุรุษผู้ใช้ความปราดเปรื่องไปในด้านอาชญากรรมผู้นั้น เคยได้สัมผัสมือและโอภาปราศัยกับเขามาบ้างแล้วฉันมิตรในขณะที่เขายังเป็นอิสมาแอลชาจอมสลัดผู้เกรียงไกรอาละวาดอยู่แถบมาลายูหมู่เกาะชวาและทะเลจีนตอนใต้ ในกระบอกตาอันลึกโหลแต่เก็บดวงตาขมกริบอันใหญ่แวววามราวกับมรกตคู่นั้น มันสอเห็นชัดถึงอำนาจเร้นลับความลึกซึ้งซับซ้อนอันยากที่คนทั่วไปจะอย่างทราบคะเนถึงบัดนี้โดยแน่แท้ไม่มีข้อกังขาใดๆเลยจอมโจรผิวเหลืองผู้นั้นได้พินาศดับสูญไปแล้วเหตุไฉนเล่าในกิจกรรมของพวกทูตนรกที่กำลังก่อจุดคุกคามขึ้นอีกครั้งจึงยังมีนามของเขาเข้ามาสู่ความเกี่ยวพัน ฤทธีใคร่ครวญถึงวัตถุประสงค์ของเล็บครุฑและจางซูเหลียงซึ่งได้ก่อรากเหง้าขึ้นเป็นสมาคมอันยิ่งใหญ่ในสมัยนั้นโดยหลักฐานจากแฟ้มสืบสวนสอบสวนของคมสรคุปและก็หวนคิดไปถึงถ้อยคำสารภาพของเสียลิมมือขวาของซากาเรียซึ่งบัดนี้ได้กลายมาเป็นคนของเขาไปแล้วเท่าที่ได้ให้คำจำกัดความของทูตนรกไว้ต่อคำถามที่ว่าทูตนรกกำลังทำอะไร แวบนั้นเองแสงสว่างชนิดหนึ่งก็วิ่งผ่านสมองอันเป็นเวลาเดียวกับที่คมสรคุปโผล่เข้ามาหาเขาพอดีขณะนั้นใกล้ค่ำของวันที่สี่ ถ้าไม่มีนกอินทรีแพลทินัมตัวนั้นเข้ามาแทรกเป็นความปรารถนาอันแรงกล้าของจางซูเหลียงให้พุ่งไปเฉพาะที่มันแล้วล่ะก็คมเอ้ยแกคิดว่าจางซูเหลียงจะมุ่งหมายในแผนการอะไร เขาร้องถามออกมาอย่างชนิดที่หัวหน้าจารกรรมไม่ทันจะตั้งตัวติด หลักฐานจากการสืบสวนของเรามีพอที่จะพิสูจน์ได้ว่าจางซูเหลียงได้รับการสนับสนุนจากองค์การคอมมิวนิสต์สากลซึ่งส่งให้กระจายครอบงำและก็แทรกซึมไปทั่วทุกประเทศทางเอเชียอาคเนย์ในแบบต่างๆกันเพื่อรุกเข้ามาตามแผนยึดครองเมื่อแผนใหญ่ยังมาไม่ถึงพวกเหล่านี้ก็ดำรงตนเป็นแบบซ่องโจรก่อกวนความสงบไปพลางๆก่อนรอเวลาที่หือขึ้นโดยเปิดเผยในวันหนึ่งข้างหน้าเล็บครุฑไม่ใช่พวกอังยี่หรือว่าพวกซ่องโจรสามัญแต่เป็นพวกใต้ดินแขนงหนึ่งซึ่งมีภาคีเกี่ยวโยงอยู่กับพวกกู้ชาติมาลายาในคราวนั้น จอมนักสืบให้คำตอบแก่เขาอย่างรอบคอบ ทีนี้ฟังให้ดีคมนกอินทรีตัวนั้นแทรกทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาและวัตถุประสงค์อันยิ่งใหญ่ของจางซูเหลียงก็มุ่งไปจับอยู่ที่นั่นโดยละทิ้งและก็วางมือหลักการเสียทั้งหมดสิ้นจ้องจะหยิบนกอินทรีทองขาวตัวนั้นให้ได้ประการเดียวอย่างนี้ใช่ไหม สหายของเขาก้มศีรษะรับฤทธีดีดมือโดยแรง แล้วจางซูเหลียงล่ะแกลืมแล้วหรือยังไงว่าเขาเตรียมจะทำอะไรอยู่แต่แล้วเขาก็ตายไปซะก่อนไอ้สิ่งที่ทำค้างไว้นั่นแหละเราไม่นึกกันบ้างหรอกเหรอว่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่สุบินกล่าวว่าเป็นมรดกของจางซูเหลียง คมสรคุปทะลึ่งพรวดขึ้นยืนในบัดนั้นเป็นเวลาเดียวกับที่ฤทธีพูดออกมาโดยเร็ว คนอย่างจางซูเหลียงน่ะเป็นคนเจ้าปัญญาเจ้าแห่งแผนการเขาจะต้องวาดทุกสิ่งทุกอย่างไว้พร้อมสรรพแล้วละแต่บังเอิญต้องหันเหไปก็เพราะมีสิ่งหนึ่งที่สนใจยิ่งยวดเข้ามาแทรกซะก่อนคืออยากจะครองนกตัวนั้นทุกสิ่งทุกอย่างของแผนการจึงชะงักไป และก็คาราคาซังอยู่เพียงแค่นั้นเนื่องจากการตายของเขาจากความพินาศจากลัทธิอินทรีย์ทีนี้อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เคยเป็นสาวกใกล้ชิดเขามันสมองทัดเทียมกับเขาเหลือชีวิตรอดไปได้ไม่ได้ไปแต่ตัวแต่คว้าเอามรดกชิ้นนั้นติดมือติดสมองไปด้วยแล้วทีนี้แหละคมเอ้ยแกพอจะคิดออกบ้างหรือยังล่ะว่าอะไรที่สุบินเรียกว่ามรดกจางซูเหลียงและอะไรเท่าที่เราทุกคนเผชิญอยู่เพียงแต่รอจังหวะผู้ที่จะมากระทำสืบต่อไปเท่านั้นและเดี๋ยวนี้แผนการมหาปราลัยนั่นก็กลับฟื้นคืนชีพมาแล้วคือกิจกรรมของพวกใต้ดินชนิดหนึ่งซึ่งเราเรียกมันว่าทูตนรก หัวหน้าหน่วยจารกรรมยืนตะลึงอยู่กับที่เป็นเวลานานเขาไม่มีทางใดที่จะคัดค้านกับเหตุผลของฤทธีนฤบาลได้เลยภายหลังจากที่คิดแล้วก็คิด ไม่เสียเวลาเปล่าเลยฤทธีเท่าที่แกคร่ำเคร่งแทบจะไม่เป็นอันกินอันนอนอยู่กับหลักฐานเก่าๆเหล่านั้นฉันยอมรับว่าไม่มีเหตุผลที่จะคัดค้านในสิ่งที่แกคาดหมายเป็นอันแกเชื่อว่าทูตนรกเป็นองค์การที่สืบเนื่องมาจากเล็บครุฑได้ถอดแผนการเดิมของจางซูเหลียงมาทำแน่นอนที่สุดปัญหาเดี๋ยวนี้อยู่เพียงแต่ที่เราต้องค้นออกไปให้ได้ว่าแผนเดิมที่จางซูเหลียงวาดไว้น่ะมีรายละเอียดและก็กำหนดการยังไงบ้างและใครคือใครไอตัวกาลีเรียกว่าวูเต้ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเงาร้ายที่ครอบคลุมสี่จังหวัดภาคใต้ นั่นอาจจะเป็นแขนงหนึ่งของแผนการเริ่มต้นของมันก็ได้ตามหลักของยุทธวิธีการเข้าจู่โจมตีจะต้องจู่โจมในจุดที่อ่อนและสะดวกที่สุดของฝ่ายตรงกันข้ามไม่ใช่เหรอฉันสงสัยซะแล้วละว่าจะโมฮัมหมัดดาอุดที่คืนชีพสำแดงตนปลุกปั่นราษฎรอยู่ในขณะนี้อาจจะเป็นบูเต้เองก็ได้ ทั้งหมดเหล่านี้รวมอยู่ในคำหมายของอักษรย่อ SC ใช่ไหม ไม่มีปัญหาอะไรเลย SC จะต้องเป็นโครงการที่จางซูเหลียงวาดเอาไว้แต่เขาทำไม่สำเร็จด่วนตายไปซะก่อนและขณะนี้ที่เราเผชิญกันอยู่ก็คือวูเต้รับมรดกแผนการนั้นถ่ายทอดมาสมัยเล็บครุฑนั่นจางซูเหลียงอาจจะเพียงวาดโครงการไว้เฉยๆเท่านั้นการดำเนินงานถูกนำมาปฏิบัติอย่างจริงจังภายหลังที่เจ้าของเดิมตายไปแล้ว เป็นไปได้และก็เป็นไปได้ตามที่แกว่าเลยทีเดียว คมสรคุปครางออกมาจากทรวงอกในตาเป็นประกาย ไม่เช่นนั้นเหตุใดสุบินจึงจะกล่าวไว้ว่าจางซูเหลียงผู้ดับสูญไปแล้วยังอุตส่าห์คายพิษร้ายไว้เพื่อให้เอเชียอาคเนย์ทั้งสิ้นลุกเป็นเปลวไฟทีนี้เราหาที่มาของอักษรย่อ S กับ C อันเป็นชื่อของแผนมหาปลัยนี่เถอะแกคิดออกมาว่ามันย่อมาจากอะไรมีมูลฐานมาก่อนหรือว่าเป็นชื่อสมมุติที่ไม่มีความหมายให้ตีความหมายใดๆในแบบโค้ด เมื่อเผาบุหรี่เงียบๆไปได้ครึ่งตัวฤทธีนฤบาลก็ให้ความเห็นออกมาอย่างระมัดระวัง S ตัวแรก จะเป็นไปได้ไหมหากมันจะแทนคำว่า Socialist สหายของเขาลืมตาโพลงเฮ้ยถ้างั้น C ตัวหลังก็คือคำว่าคอมมิวนิสต์สิ มันออกจะส่งเดชเอาการที่สวดเอาเองโดยอัตโนมัติแบบนั้นแต่ก็เข้าเขามากฉันพอจะนึกออกแล้วละคมร้องอย่างตื่นเต้น หากเราจะแปลชื่อแผนการของมันออกไปได้สองคำ ขั้นระหว่าง S กับ C มันก็ควรจะเป็นคำว่า to ด้วยอีกคำหนึ่งเป็น Socialist to Communist หมายถึงระบบสังคมนิยมใช้ในขั้นแรกเริ่มเพื่อจะดัดแปลงเข้าไปสู่คอมมิวนิสต์สมบูรณ์แบบในลำดับต่อไปดังเช่นความมุ่งหวังของคอมมิวนิสต์ชั้นหัวหน้าทุกคน ความเห็นของฉันก็แกตรงกันแต่จะถูกต้องตามเจตนาเดิมของเจ้าของแผนการหรือไม่นะไม่รู้ได้ จะยังไงก็ตามทุกก้าวของเราเดินรุดไปเบื้องหน้าและก็ใกล้ไอ้มหาปลัยเข้าไปทุกขณะแล้ว จากก้าวแรกที่เรามืดมิดมองไม่เห็นอะไรเลยถึงแม้ขณะนี้เรายังไม่สามารถจะสืบทราบได้โดยละเอียดว่าแผน SC ที่มันดำเนินงานอยู่กับเรามีความตื้นลึกหนาบางโดยละเอียดยังไงบ้างเราก็พอจะรู้ความหมายและรากฐานแห่งการเป็นมาของมันแล้วการไต่เต้าขึ้นไปหาแก่นย่อมสะดวกขึ้นอีกมากเดี๋ยวนี้เราไม่เป็นรองมันเท่าไหร่แล้วละเมื่อแรกๆก็เอาการอยู่เพราะมันเล่นเราโครมครามโดยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเลย ฤทธีนฤบาลเตือนให้หัวหน้าหน่วยจารกรรมทราบถึงแผนวินาศกรรมทางการเมืองซึ่งทูตนรกหมายกระทำเพื่อให้เกิดความกระทบกระเทือนในความสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศซึ่งเป็นเป้าหมายใหญ่ขั้นที่สองของมัน คมรับว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนั้นทางเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้เตรียมแผนป้องกันไว้เป็นพิเศษแล้ว เขาหันมาพูดถึงสิงห์เมฆพัดเป็นอันดับสุดท้าย จะเอาไงแน่แกปล่อยไอ้สิงห์ออกไปคลุกคลีอยู่กับไอ้วายร้ายพวกนั้นโดยไม่ได้ให้สัญญาณนัดหมายล่วงหน้าให้ฉันรู้เลยไอ้สิงห์เป็นคนบ้าระห่ำส่วนฉันเป็นคนโรคประสาทขี้ระแวงดีไม่ดีประเดี๋ยวซัดกันแหลกเท่านั้นทำไมแกไม่นัดหมายเพื่อให้รู้กันเสียเป็นกิจจลักษณะซะก่อน ฉันเชื่อมือแกเต็มเปี่ยมเลยไม่ได้บอกให้รู้ล่วงหน้ายังไงซะก็รู้ว่าแกจะตามไอ้สิงห์ทันและรู้ทิศทางของมันดีความจริงไม่ได้ตั้งใจจะให้ไอ้สิงห์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรอกแต่เผอิญทูตนรกยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องกับมันเข้าเองเลยต้องให้มันตกกระไดพลอยโจรอย่างน้อยที่สุดในกิจการของพวกมันก็มีฝ่ายดำดินเข้าไปแทรกเพิ่มเติมขึ้นอีกคนนึงสิงห์เป็นคนเหมือนธรณีสาบอยู่นิ่งๆไม่ได้เหมือนแกเหมือนกันตลอดชีวิตของมันคลุกคลีอยู่กับเรื่องแบบนี้เมื่อมันจะร้ายไม่ส่างก็ขอให้มันร้ายไปในด้านตรงข้ามเมื่อคืนนี้ถ้าไม่ได้เสียงกระซิบจากเจ้าสิงห์สถานบางแห่งมีหวังถูกระเบิดแต่งั้นยังยิงกันยับ ฉันเชื่อว่าไอ้สิงห์รักแกจะยอมเชื่อฟังและทำงานให้กับแกไม่ว่าจะเสี่ยงสักขนาดไหนก็ตามเหมือนกับฉันซึ่งได้ทุ่มตัวลงมาแล้วเพราะแกคนเดียวฉันเชื่อในไหวพริบฝีมือและก็น้ำใจของมันแต่แกเคยคิดบ้างไหมล่ะว่างานปราบปรามของเราในครั้งนี้สิงห์หรือใครๆก็ตามที่ไม่รู้ความตื้นลึกหนาบางมาก่อนไม่มีความเคยชินต่อภูมิประเทศเหตุการณ์อันพื้นความรู้เดิมย่อมทำงานได้ไม่ถนัดและก็เสี่ยงอันตรายเกินไปฉันเป็นห่วงว่าสิงห์อาจจะพลาดให้กับพวกทูตนรกก็ได้ไม่ช้าก็เร็ว คมสนใจกับคำทัดทานของเขาอย่างยิ่งแกมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็บอกให้ฉันรู้เพื่อฉันจะได้แก้ไขได้ทัน แกส่งสิงห์เข้าไปคลุกคลีในฐานะทำจารกรรมให้แกสืบราชการลับใช่ไหม คิดว่าจะลองให้ดู สิงห์เป็นคนมีฝีมือ และก็มีค่ามากหากจะใช้ให้ถูกหลักไม่ควรจะเอามันไปเสี่ยงเสียกับผลประโยชน์ที่จะได้รับเพียงเล็กๆน้อยๆเหตุผลล่ะสิงห์พูดภาษาชวาหรือมาลายูไม่ได้เลยฟังก็ไม่ออกเจ้าพวกนี้มันใช้ภาษาเหล่านี้ติดต่อกันทั้งนั้นอีกประการหนึ่งในภาคใต้หรือแหลมมาลายู ซึ่งเป็นถิ่นของมันสิงห์ก็ไม่มีความชำนาญเลยถึงมันจะฉลาดมีไหวพริบดีสักแค่ไหนก็ย่อมจะเหมือนกับคนหูหนวกตาบอดการกรองข่าวล้วงเอาความลับมันจะได้ผลสักแค่ไหนไม่คุ้มกับที่จะเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยง จริงของแกว่ะแล้วจะทำยังไงไอ้สิงห์พรวดเข้าไปแล้วนี่ มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นแหละแกพยายามหาทางเก็บไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งก่อนในระยะเนี้ยยายทูตนรกตามจิกหัวมันได้ถ้าขืนปล่อยให้มันเกะกะอยู่แบบเนี้ยจะยังไงซะก็จะต้องถูกไอ้วายร้ายลากเอาตัวไปเกี่ยวข้องด้วยแน่ๆตกลงฉันจะทำตามคำแนะนำของแกบางทีจะส่งมันขึ้นไปเหนือให้สืบความเคลื่อนไหวของเงี้ยวกระเหรี่ยงและก็กองพลเดียนตายของพวกจีนคณะชาติที่ป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้เขตแดนตอนเหนือของเราภาคใต้ระอุขึ้นแล้วยังไม่รู้ว่าภาคเหนือจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก สำคัญที่สุดก็คืออย่าให้ทูตนรกรู้เป็นอันขาดว่าสิงห์หลบอยู่ที่ไหน เขาย้ำเตือนเป็นครั้งสุดท้าย เสียลิ้มถูกฝากเก็บเงียบเชียบมิดชิดอยู่ในที่กักกันของหน่วยสืบราชการลับโดยความยินยอมพร้อมใจของเจ้าตัวเองผู้ไม่ประสงค์จะกระโดดออกไปเสี่ยงชีวิตอย่างล่อแหลมอีกต่อไป และซากาเรียก็จะไม่ได้ระแคะระคายอีกเลยว่าภายหลังจากคนของเขาตายติดอยู่ในรถอย่างลึกลับแล้ว อีกคนหนึ่งล่องหนอันตรธานไปอยู่เสียที่ไหนไม่กลับมาส่งข่าวให้รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นอย่างไร เสียลิ้มผู้กลุ้มใจพร้อมแล้วที่จะเป็นพยานปากสำคัญที่สุดปากหนึ่งภายหลังจากที่อะไรต่ออะไรเปิดเผยออกไปในบั้นปลาย ถ้ายังไม่จำเป็นที่จะต้องฆ่าและคิดว่าจะเป็นประโยชน์ภายหลังเกี่ยวกับการยอมเป็นพยานหัวหน้าหน่วยจารกรรมกล่าวกับเขา ยัดตัวคนเหล่านั้นเข้ามาในค่ายกักลับของพวกเราเหมือนเช่นเสียลิ้มคนนี้รับรองว่าทุกคนที่เก็บอยู่ในค่ายกักจะสูญหายปราศจากร่องรอยให้พวกมันข้างนอกค้นพบได้เลยคนที่ถูกเก็บตัวเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ให้แก่ฝ่ายเราในบั้นปลายทั้งสิ้นเป็นการดีในด้านช่วยเซฟชีวิตพวกนี้ไว้ด้วย นั่นเป็นกลไกแห่งงานจารกรรมที่อยู่ในข่ายความลับอันดำมืดและเหนือไปจากกฎหมายสามัญซึ่งฤทธีนฤบาลก็ไม่กล้าให้คำรับรองว่าเขาจะมีบุคคลประเภทเสียลิ้มเหลือรอดส่งมาให้เก็บตัวไว้ได้อีกสักกี่คน